สวัสดีครับอีกหนึ่งงาน ตอนนี้เป็นงานซ่อมช่วงล่าง โตโยต้า ลูกค้าไปเช็คมาแล้วบอกว่าพวกมีบูชปีกนกพวกลูกหมากหลวม ลูกหมากล่างก็หลวม แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากแหลก นอกใน ตัวนี้ขาดเลยครับ กันฝนขาดแล้วก็ลูกหมากหลวมด้วย อันนี้ก็ขาด แล้วก็ บูชปีกนก ล่างก็ขาด ครับ เนี่ยลูกหมากที่เราเปลี่ยน มันหลวม ยังหลวมแล้วก็บูชขาด บูชปีกนกขาด รอยขาด มืด ครับเปลี่ยนบูชปีกนก ครับ อันนี้ของเก่าที่เปลี่ยนออก โตโยต้าเท็กซัส พวกลูกหมากแหลก ตัวนี้ลูกหมากปีกนกล่างหลวม ตัวนี้ก็หลวม เปลี่ยนสนิมเลย เก่า แล้วก็เปลี่ยนกันโครงบูท เปลี่ยนบูทปีกนกบน อันนี้กำลังประกอบอยู่ครับ ปีกนกบนใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ลูกหมากแหลก หมากปีกนกล่าง ปีกนกล่างก็มาแล้วครับ ของเก่า อันนี้ใหม่มาแล้ว พร้อมประกอบแล้วครับผม หมากไปแหลก กับปัญหา ตกหลุมเสียงดังครับ อันนี้หลวมมากเลยนะ หลวม ครับพร้อมประกอบครับผม ครับโตโยต้า ซ่อมช่วงล่าง อันนี้ของเก่าบูช อันนี้ต้องเผาไฟออกแล้วก็ตัดออก ถึงจะอัดออกได้ครับ ก็มีเปลี่ยนลูกหมาก มาดูของใหม่ตอนนี้อัดเข้าแล้ว อัดเข้าแล้วลูกหมากพร้อมประกอบแล้วครับ ซ้ายขวาแล้วก็ลูกหมากแหลก แล้วก็กันโคลง หมากใหม่ ปีกนกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนทั้งปีกเพราะทั้งปีกแพงมาก โอเคครับเดี๋ยวประกอบครับผม เราก็จะใช้พวก เครื่องมือพิเศษ อัดลูกหมาก อ่า ลูกหมากปีกนกล่างเข้าครับผม เพราะว่า อัดเข้าถ้าเราตอกเข้ามันพวกนี้มันจะช้ำ ครับผม เดี๋ยวเราดูครับ กำลังอัดเข้าครับ ไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวผมอัดก่อนเดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าทำคนเดียว ครับ อัดเสร็จเรียบร้อยครับ เข้าสนิท ครับผมอัดง่ายครับ ถ้ามีเครื่องมือพิเศษ ใช้เครื่องมือพิเศษ อัดง่ายเลยครับ ครับผมจะประกอบ ครับผม Toyota Vellfire ที่คัน ช่วงล่างมีเสียงดังไปลองมาเรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานให้ลูกค้าครับผมขอบคุณครับ